ซุบหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำพี่อ้วนเลย ขูดหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เสียนหน่อไม้พี่น้องเสียนหน่อไม้ ขูดจนเส้น พี่น้อง เอ้ย เสร็จแล้วก็มาต้มพี่น้อง ต้มไอ้ตักอ่าสุกจักหน่อยนี่ก็จะเอาไอ้ไป ซุปพี่น้องเอ้ย เครื่องเคียงจะมีหอมซอยพี่น้องเอ้ยลูกโดด พริกซอย อ่าผักชี ยี่หร่าสะระแหน่พี่น้อง ผักชีซอยหอมซอยพี่น้อง ชีซอยหอมซอย สะระแหน่ก็มีพี่น้อง เครื่องเคียงเครื่องเคียง ผงนัวเลยพี่น้องเอ้ยปรุงเด้อพี่น้องเอ้ยซุปหน่อไม้ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง เอาอัน พริกป่นลงพี่น้อง พริกป่นลงช้อนหนึ่งเลยพี่น้อง ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่ว ข้าวคั่วสักช้อนหนึ่งก่อน พี่น้อง ตามด้วยบักนาวเด้อพี่น้องเด้อ บีบมะนาวก่อน ซุปหน่อไม้แซ่บๆเฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้อง น้ำปลาพี่น้อง น้ำปลาลง น้ำปลาลงจักหน่อยหนึงพี่น้อง ด้วยน้ำปลาร้าเลยพี่น้องเอ้ย ต้มน้ำปลาร้าใส่เลยพี่น้องเอ้ยนัวๆหน่อยพี่น้อง โคเลโคเลเลยพี่น้องเอ้ย ตำด้วยเครื่องเคียงเลยพี่น้อง ลงเลยพี่น้องเอ้ย เครื่องเคียงลง โคเลเลยที่นี่พี่น้องเอ้ย ซุปอัน หน่อไม้สูตรพี่อ้วน แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ลูกโดดแดงจึงครึ่ง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืมใส่น้ำปลาแดก นัวๆผักอู้ไป ตักเสิร์ฟ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขความเจริญเด้อครับผม ร่ำร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม วันนี้ได้อันซุปหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยพี่น้องซุปหน่อไม้ สูตรพี่อ้วน ทำ มีถั่วมีอันมะเขือพี่น้อง มีสลัดพี่น้อง แซ่บๆน้ำพี่อ้วนพี่น้อง ข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลยพี่น้องแซ่บๆน้ำพี่อ้วนเด้อมื้อนี้ ซุปอันหน่อไม้พี่น้องโอ้ย มือตุ้ยเลยพี่น้องข้าวเหนียว แซ่บๆ ข้าวไม่ใหญ่เลยพี่น้องปมๆ อืม หน่อไม้แซ่บเลยพี่น้องหวานจ่วยเลย กำลังแซ่บ อืม โอ้บ่ได้กินโดนแซ่บเลยพี่น้อง ถั่วพี่น้องถั่ว อืม อืมลูกโดดพี่น้อง เขือลูกโดดเบิ้ง เข้ากันก็ข้าวเหนียวเลยพี่น้องเลย โอ้แซ่บคัก อืมเกลือ มะเขืออ่อนพี่น้อง แซ่บ อืม ตุ่มมะเขือ ครับยังไงแซ่บๆเลยพี่น้องเออมาเด้อ หอมข้าวคั่วพี่น้อง หอมข้าวคั่วหอมน้ำปลาร้าพี่น้องน้ำปลาแดกน้ำปลาร้า อืม ทอดบุ้งพี่น้อง อืม จังหวัด ถึงเครื่องพี่น้อง ใส่ถึงเครื่องมันก็แซ่บพี่น้อง โอ้ ปวดจัดเลยพี่น้องเหงื่อแตกเลย ลูกโดดหลายปวดแดงๆแซ่บนัว โอ้เยี่ยมพี่น้อง เมนูนี่ก็บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องก็แซ่บเว้ย อืม โอ้ จวดจัดเลยพี่น้องเผ็ด โอ้แซ่บเว้ยพี่น้องสูตรนี้ อืม หอมหอมนำไปแดกเลยพี่น้องแซ่บนัว ถึงเครื่องถึงพริก อืม ย่อม โอ้ มันจะลูกโดดเลยทีนี้พี่น้องเลย กินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ลาละครับอย่าเก็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาทุกมาทุกคนเด้อครับผมลาละครับสวัสดีครับ